อันนี้เป็นบัตรที่เราซื้อออนไลน์ไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้เป็นบาร์โค้ดนะคะ ก็แค่สแกนเข้าไปในเครื่องนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้ในมือคือแผนที่ของงานนะคะ ซึ่งไอตัวสีน้ำเงินเนี้ยค่ะ จะเป็นรถนอน พวกตระกูลรถนอนต่างๆเนาะ ตามเนี้ยค่ะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถนอนนะคะ ก็จะมีลักษณะความใหญ่เล็กต่างกันไปนะคะ โอเค พอคูณเอาสี่สิบคูณตอนนี้ไทยบาทเท่าไหร่คะประมาณสี่สิบไหมก็สี่สิบคูณเข้าไปประมาณสี่ล้านบาทอืม อันนี้เป็นห้องเก็บของนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนส่วนใหญ่ที่เขานำพามาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตั้งแคมป์ต่างๆหรือว่าจักรยานเนาะหรือว่าบางบางคนก็จะมีแบบสกูตเตอร์คันเล็กๆเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของ อารมณ์เหมือนบ้านหลังนึงเลยเนาะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่รถบ้านนะคะเดี๋ยวมาดูข้างในว่าเป็นยังไงกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นที่นั่งเล่นเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าโซนคนขับนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในมีอะไรอ่ามีมินิ มีที่ทำกับข้าวด้วยมีที่ทำกับข้าวด้วยอันนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะอันนี้ก็จะเป็นเตาให้เราทำกับข้าว เดี๋ยวข้างในก็จะเป็นอืมอืมชั้นมัน อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ มีมีชักโครกให้ด้วยนะคะ อ่า อืม โอเค สวยเนาะ อันนี้น่าจะประมาณ สามถึงสี่ คนได้นะคะ อันนี้อือหือ อ่าเป็นนี้เป็นตู้เสื้อผ้าอ่าตู้เย็น ตัวนี้เป็นตู้เย็นนะคะสวยก็เหมาะ อือหือ อ๋ออันนี้เป็นที่เก็บของ อันนี้อันนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะนั่งได้กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าคนนะคะก็น่าจะเป็นครอบครัวหนึ่งน่าจะจะไปได้ประมาณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆสองสามคนน่าจะโอเคนะคะ อันนี้เป็นเตียงนอนนะคะอันนี้เป็นเตียงนอนสำหรับเด็กๆน่าจะน่าจะเหมาะสำหรับเด็กๆเนาะ อันนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเรียก Alcove Style นะคะ ด้านในเลย โอเค เข้ามาดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไร อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นที่นอนสำหรับผู้ใหญ่เนาะ อ่าแล้วก็ข้างบนสาวเอ้ยข้างบนเนี้ยค่ะ เป็นที่ระบายอากาศ อืม สวย อันนี้มาดูเตียงนอนข้างในดีกว่ามีอะไรบ้าง อ่า อันนี้ อืม เตียงนอนสำหรับผู้ใหญ่ อันนี้เป็นที่นั่งเล่นนะคะ อันนี้เป็นคนขับเนาะ ก็สามารถเป็นที่นั่งเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย โอเค จะทันรับดีนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือตัวดิฉันเองเกิดมานะคะ ไม่เคยเจออะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะสนใจนิดนึง วิธีการลากรถ รถพ่วงแบบนอนนะคะ อันนี้ลักษณะก็จะเป็นรถของเรา เหมือนรถแพอ่า เป็นรถของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลากรถพ่วงแบบนอนนะคะ อันนี้จะเป็นรถส่วนตัวของเรานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรถพ่วงแบบนอน อันนี้เป็นเป็นวิธีการนะคะ ที่เขาใช้ในการเดินทางพาหนะ สำหรับตัวดิฉันข้อดีก็คือว่าเราสามารถจอดบ้าน คือ setting บ้านหลังนี้ไว้ แล้วก็รถของเราก็คือสามารถขับไปที่อื่น สามารถขับไปเที่ยวที่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ อันนี้คือข้อดีที่สำคัญถูกกว่าแบบรถนอนด้วยนะคะ เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันค่ะ แต่อธิบายได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ลักษณะการการเดินทางเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถนอนแบบรถพ่วง ก็คืออันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังของรถของเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการ รถของเรานะคะ ก็จะลากด้วยอันนี้ค่ะที่จะเป็นตัวต่อ แล้วก็จะลากไปกับรถของเรานะคะ แต่ต้องอาศัยกับความเชี่ยวชาญนิดนึง จะค่อนข้างจะเชี่ยวชาญคือในการที่จะควบคุมรถนะคะ ที่จะมีตัวพ่วงอีกตัวหนึ่ง คือลักษณะตัวพ่วงเหมือนบ้านหลังนึงเลยนะคะ แล้วคือนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อม พอเราขับรถไปแล้วก็จะ ลักษณะก็คือจะต้องแบบค่อนข้างจะชำนาญนิดนึง แต่ข้อดีตรงที่ว่า ข้อดีของตรงที่ว่าก็คือ เราสามารถไอ้จอดอีบ้านคันนี้ไว้ แล้วเราก็สามารถขับรถเราไปเที่ยวที่ต่างๆได้ คือข้อดี มาดูราคากันดีกว่าว่ารถนอนแบบพ่วงคันใหญ่คันนี้นะคะ ค่อนข้างจะ luxury มากเลย ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าแสนในประมาณนี้ค่ะ ก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงเพราะคันใหญ่ อันนี้เดินมาเดินมาสนใจอย่างหนึ่งวิธีการ setting อ่าของคนที่โซนยุโรปเขาทำยังไง อันนี้นะคะจะเป็นรถพ่วงนอน อันนี้จะเป็นรถพ่วงนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ด้านข้างนี่ก็จะเป็นการ setting อ่าด้านข้างเนี่ยค่ะ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นการ setting ของของเต็นท์นะคะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะ setting กันยังไง อารมณ์แบบเหมือนบ้านหลังใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ setting ของของเต็นท์นะคะ คืออารมณ์แบบเออ เราจะมีอ่าเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนการ setting มีเก้าอี้นั่งไปกับกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลย อันนี้เป็นที่นั่ง chill เล่นนะคะ ด้านในก็จะเป็นเหมือนเหมือนที่นอน เหมือนที่ทำกับข้าวเนาะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในเลยค่ะ โซนด้านซ้ายสำหรับโซนสำหรับสำหรับโซนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นที่ที่นอนเด็กๆสำหรับเด็กเล็กนะคะสองคนหนึ่งสองหนึ่งสองอันนี้โซนด้านซ้ายก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ทำกับข้าว มีอ่างล้างมืออ่างล้างผัก อันนี้ชอบมากเป็นมุมโปรด <laughs> เป็นที่นั่งเล่น เมาส์มอยทะเลาะกับสามี <laughs> อะค่ะสำหรับด้านในก็จะเป็นที่นอนผู้ใหญ่สองคน เป็นที่นอนนะคะ ด้านบนก็จะเป็นที่เก็บของอ่าด้านบนก็จะเป็นโคมไฟเนาะอ่าฮะมีอ่างล้างมือด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นอ่างล้างมือ เป็นที่เก็บของ อันนี้ อันนี้ขอเปิดดูหน่อยว่าเป็นอะไร อืม เป็นที่เก็บเสื้อผ้า ด้านในจะเป็นที่เก็บเสื้อผ้านะคะ อันนี้น่าจะเป็นตู้เย็นแน่นอน อ่า เป็นตู้เย็น ก็โอเคนะคะ กระทัดรัดดี อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ลูกสูตรอ่าแบบอ่ารถนอนนะคะ ก็จะเป็นพวกแบรนด์ต่างๆเนาะอาทิเช่น morelo ใหญ่มากดูสิใหญ่ <laughs> ใหญ่ อันนี้เป็นเป็นอันอันนี้นะคะจะเป็นรถนอนแบบว่าแบบราคาแพงมากแบบอ่า luxury เลยนะคะ ก็คือลักษณะแบบบ้านหลังใหญ่แบบข้างในจะเป็นแบบแนว modern มาก โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูรถบ้านแบบหรูหรานะคะ ดูข้างในเลยค่ะ โอเค อ่า ลืมบอกไปว่ารถนี้อือหือ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นคนขับนะคะอ่าฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมรับรองแขกอะไร เป็น เป็นที่นั่งเล่นนะคะ อ่า ต่อไป อยากจะพามาดูนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ อันนี้เป็นโซนห้องครัว โอ้ คือแบบข้างในคือแบบว่าสวยมาก เหมือน business class <laughs> อันนี้จะเป็นโซนห้อง อันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ อันนี้นี่เลย จะเป็นโซนห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวสำหรับคุณผู้หญิงเนาะ มีอ่างล้างมือด้วย มีกระจก อ่าเดี๋ยวดูข้างในก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ดูเลย อันนี้เป็นเตียงนอน ก็นอนได้ประมาณสองคนเนาะกำลังดี นอนได้ประมาณสองคนสำหรับผู้ใหญ่นะคะ โอเค อันแน่อยากรู้ใช่ไหมว่ารถบ้านสุดหรูคันนี้ราคาเท่าไหร่ ยี่สิบล้าน อืม